มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดคำพูด อ๋อมบอกเชนณัฐวัฒน์เอาไว้ตอนที่รู้ว่าตัวเองนั้นป่วย นักแสดงหนุ่มเชนณัฐวัฒน์เสียใจไม่น้อยนะคะ หลังจากการจากไปของเพื่อนรักอย่างอ๋อมอรรคพันธ์นมาศหลังจากป่วยด้วยโรคมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจมานานเกือบสามปีค่ะ ล่าสุดค่ะเชนณัฐวัฒน์เดินทางไปร่วมงานศพพร้อมทั้งเคาะไปที่โลง บอกลาเพื่อนสนิทระบุว่ากูมาส่งมึงแล้วนะเพื่อน เพื่อนรัก เดินทางดีๆนะเพื่อน รักมึงมาก ทั้งนี้เชนยังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเผยคำพูด ครั้งหนึ่งที่อ๋อมเคยบอกเอาไว้ ซึ่งจุกอกมาก เชนเล่าว่าเป็นเพื่อนสนิทกับอ๋อมมาตั้งแต่เข้าวงการบันเทิง ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราผ่านทุกข์ผ่านสุขยุคด้วยกันตลอดมา อ๋อมเองจะชอบถามตลอดว่ามึงรักกูป่ะ พวกมึงยังรักกูอยู่ไหม ก็อยากจะบอกว่าพวกผมโคตรรักมึงเลย มันมีประโยคนึงที่พอรู้ข่าวจากไป คำนี้มันเด้งขึ้นมาในหัวทันที ตอนที่ไปหาอ๋อมที่เขาป่วยอยู่ ไม่เคยเห็นใครที่ป่วยหนักขนาดนี้แต่ว่ายิ้มได้เยอะขนาดนี้ แต่ในรอยยิ้มนั้นมันมีประโยคนึงอ๋อมบอกกับผมว่าเชน กูยังไม่ตายนะ วันนี้มันก็ได้ไปสู่เส้นทางใหม่ ก็อยากจะบอกว่าขอให้เพื่อนเดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเรากลับมาเจอกันใหม่ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอ๋อมอรรคพันธ์ด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ